ก็ทองวันพุธนะครับ ทองเมื่อวานถึงจะย่อมานะฮะ แต่ก็ยังทำ high ต่อเนื่อง ทำ high ที่สูงขึ้นอีกนะหมายถึงว่าตอนนี้ได้มีการทำ high ที่สูงขึ้นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้ามองงี้ก็มึง เอ่อ ก็ขึ้นต่อเนาะ ย่อ buy เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ให้ระวังเนาะ ถ้าเกิดว่าทองมีการทำ double top นะ double top หมายถึงทำ high ที่เท่ากันนะครับ ทำ high ที่เท่ากัน แล้วย่อลงมาแรงนะครับ ให้ระวังการเบรกนะ อย่าให้ break low นี้นะครับ ถ้า break low นี้มีโอกาสที่จะลงแรงนะครับ เหมือนตอนนี้ลงแรงนะฮะ แต่ถ้าให้หลุดเทรนด์จริงๆ คือ low นี้นะ low ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ เนี่ยเป็นแค่ low ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เน้น buy เหมือนเดิมนะ ทองก็ยังทำ all time high เรื่อยๆนะครับ เมื่อวานเพียงแต่การเป็นการย่อเฉยๆนะ แล้วขึ้นต่อชน demand ตรงนี้แล้วขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เน้นย่อ buy นะครับ มี demand ตรงนี้ที่เป็นโซนโซนย่อนะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงเน้นย่อ buy นะครับ ถ้าเกิดว่าทะลุทะลุ low ตรงนี้นะครับ ลงมามีแนวรับตรงนี้นะครับ เป็น high ก่อนหน้าของ สี่ ชั่วโมงนะครับ previous high นะฮะอันนี้คือ low นะครับ แต่อย่าให้หลุด low นี้ ถ้าหลุด low นี้มีโอกาสเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาลง ซึ่งน่าจะไม่ลงมาถึงขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงเน้นหน้า buy ต่อเนื่องนะครับ ทองนะ